โอ้ก็เสียคือกันพี่น้อง ตรงที่ว่าโผล่ขึ้นมานี่ก็เสีย เป็นหอมที่ว่าเพิ่นเอาทิ้งพี่น้อง เพิ่นบ่เอาแล้วครับสำหรับไร่นี้ครับพี่น้องนี่ครับ หรือว่ามันอาจจะทิ้งไว้โดนเกินไปมั้งครับพี่น้องผมว่า ทิ้งไว้โดนเกินไปก็เลยบ่งามนี่ครับ หาเบิ่ง คือหัวนี่ก็โอเคครับพี่น้องนี่ครับ เสียหายหน่อยนึงพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่างามครับ จะบ่ตัดออกเด้อครับพี่น้องส่ำนี้แหละเพราะว่าถ้าเราตัดปั๊บหอมเพิ่นจะแตกยอดพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางก็จะพาพี่พาน้องนะครับพี่น้องมา เก็บหอมหัวใหญ่พี่น้องไว้กินแต่ว่าก็บ่งามหรอกครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ทิ้งแล้วครับ ก็จะได้เลือกเอาครับสำหรับหอมหัวใหญ่ไรนี้ครับพี่น้อง ก็อยู่บ่ไกลขี้บุตรครับ มาประมาณโลกว่าๆพี่น้องเกือบ2กิโลถ้าเกิดว่าไปเอาอีกไร่นึงก็จะไกลจักหน่อยพี่น้อง7-8โลก็เลยบ่ไปครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็หน้าร้อนพี่น้องอากาศร้อนแห้งมา ประมาณ2โมงครับพี่น้องตอนนี้2โมงกว่าๆนี่ร้อนแห้งพี่น้องประมาณ37-38องศาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับว่าจะเก็บเอาพอได้ไปกินก่อนครับพี่น้องมีเวลาถ้าไปทางไกลพุ่นเขาจะไปเก็บเอาอยู่ไร่พุ่น จะงามกว่านะครับพี่น้องหอมหัวใหญ่ ก็มากับเบ้าดีครับพี่น้องสองคนเลือกเอาพี่น้องหลายอยู่หอมหัวใหญ่นี่ครับ หอมหัวใหญ่เยอะอยู่ แต่ว่ามันจะตากแดดพี่น้องเพิ่นไถขึ้นมา ไถขึ้นมาแล้ววันนี้มันจะเหี่ยวพี่น้องนี่เหี่ยวแดดครับ เหี่ยวแดดช่วงที่ว่า ช่วงก่อน 2-3 มื้อพี่น้อง 2-3 มื้อก่อนหัน ก็คือว่า ฮ้อนแห้งพี่น้องประมาณ 44-45 องศานะครับ2มื้อ เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้หอมลวกเบิดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไถขึ้นมาจากดินครับ ลวกเบิดใหม่เบิดครับพี่น้องนี่ครับก็จะมาเรียกกันน้ำกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเก็บกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง หลายแต่ว่าก็จะบ่งามครับ เพียงคือว่าบ่งามสิครับก็จะมีรถไถ รถไถมันไถถึกเนี่ยจักหน่อยครับพี่น้องแตกเสียหายแล้วก็ตัวนี้ก็จะตากแดดลวกพี่น้องใหม่เบิดครับนี่ ถ้าแม่นเฮาไปก็จะบ่ได้เบิดนะครับ ก็จะได้ปัดทิ้งได้กินบ่เบิดพี่น้องนี่ครับ ต้องหาเลือกเอาหัวที่ว่าแก่นๆแน่นๆพี่น้องจะอยู่ได้โดนกว่า แต่ว่าอีกไร่นึงนี่อยู่ไกลพี่น้องแต่ว่าไร่นั้นงามครับพี่น้อง นี่ครับลองเบิ่งตรงที่ว่าอยู่ใต้ดินจังหน่อยจะเป็นจังไดจะงามบ่ โอ้ก็เสียคือกันพี่น้อง ตรงที่ว่าโผล่ขึ้นมานี่ก็เสีย เป็นหอมที่ว่าเพิ่นเอาทิ้งพี่น้อง เพิ่นบ่เอาแล้วครับสำหรับไร่นี้ครับพี่น้องนี่ครับ หรือว่ามันอาจจะทิ้งไว้โดนเกินไปมั้งครับพี่น้องผมว่า ทิ้งไว้โดนเกินไปก็เลยบ่งามนี่ครับ หาเบิ่ง คือหัวนี่ก็โอเคครับพี่น้องนี่ครับ เสียหายหน่อยนึงพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่างามครับ จะบ่ตัดออกเด้อครับพี่น้องส่ำนี้แหละเพราะว่าถ้าเราตัดปั๊บหอมเพิ่นจะแตกยอดพี่น้อง เพิ่นจะแตกยอด นะครับ หาหัวแก่นๆโอ้บ่งามพี่น้องบ่งามหลาย สำหรับไร่นี้ แต่ตัวนี้ได้อยู่ครับพี่น้องนี่ ครับพอได้อยู่ กินได้ครึ่งนึง นะครับ พอได้อยู่ บ่เป็นหยังครับพี่น้องของฟรี หัวใหญ่ๆนี่เป็นไดเบาดี ดูยัง เสียเยอะมันเสียเยอะใช่ไหม โอ้มันเป็นแบบนี้หมดเนาะสงสัยแดดมันร้อนเกินช่วงนั้นนะ เสียหมดเลย44 45องศาครับพี่น้อง โอ้เป็นแต่เสียดายหลายครับพี่น้องว่าแม่นหน่อยๆครับนี่ ถ้าเพิ่นมาไถ ซ่าก็นี่สิไข่แน่เนาะเฮามาถอนเอาในดิน แต่ก็ได้แน่อยู่ครับพี่น้องนี่พอได้กิน เอาไปพอได้กินบ่งามบ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งไร่ใหม่ สวนใหม่ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาวันหยุดครับพี่น้องหาอยู่หากินคือเก่าครับ นี่ครับ เอาจักถังหนึงก็พอแล้วพอได้กินเนาะบ่หลายมันบ่งาม ที่แรกว่าจะเอากระซิมมาใส่พี่น้องแล้วก็เอากล่องมา ว่าจะมาเอาหลายๆเลย มันบ่แม่นคือที่คิดหรอกครับพี่น้องมันครับเป็นแบบนี้ นะครับ หอมบ่งามหลาย จะได้เลือกอย่างเดียวตัวนี้ก็โอ้ เอาพอได้กินก่อนเบาดี นี่ครับพี่น้อง แต่บางหัวก็ถือรถไถมันไถ แถกต่ำ ถ้าอยู่ใต้นี่อ๋อถ้าอยู่ในดินนี่จะดีกว่าพี่น้อง จะเบิ่งจะงามกว่าอยู่ในดิน แต่พวกที่ลอยๆอยู่นี่บ่ไหวพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็พอได้ ถึกแดด ถึกแดดไหมแดดแห้งครับพี่น้องบ้านเนี่ย44 45องศา2มื้อซ้อนครับพี่น้อง ที่เหลือก็มีแต่40กว่า40กว่า ก็เลยเฮ็ดให้หอมนี่ลวกไปเลยพี่น้องซ้ำกันกับเฮาเผาเหรอครับพี่น้องซ้ำเผาหอมเลย ต้องดูในดินดู บอดี นี่ ลองดูในดินดิเผื่อที่ว่ามันไม่โดนแดดเยอะนะ พอได้ไหม อย่างหัวนี้เอาไปก็ไม่สวยฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ก็ดีอยู่เนาะ
ทำได้
โอ้ต้องเลือกเอาสวยๆหน่อย เอาพอกินก่อนเอาไม่เป็นไร
พอกินก่อน
เอาพอกินก่อน ไม่ต้องเอาเยอะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูไร่อื่น เพราะว่ามันมีเยอะอยู่ละหลายไร่อยู่แต่มันไกลไง นี่ครับพี่น้องมันมีหลายสวนอยู่พี่น้องแต่มันอยู่ไกลแต่ว่าสวนนี้มันไกลนะครับพี่น้องก็เลย ว่ามานี่ก่อนนะครับอากาศร้อนแห้ง ไปไกลบ่ได้พี่น้อง หรือว่ารอที่ว่ามีเวลาถ้าไปเฮ็ดงานอยู่ทางที่ว่า สวนที่ว่างามๆมันก็ค่อยไปเก็บเอาครับพี่น้องนี่ครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยครับพี่น้องวันหยุดเฮาก็หาอยู่หากินแบบนี้ครับพี่น้องซอยประหยัดไปได้หลายครับ ประหยัดรายจ่ายไม่ต้องซื้อพี่น้อง โอ้แต่เสียดายแฮงพี่น้องนี่ครับ มาซ่าไปพี่น้อง ถ้ามันมีเวลามาตั้งแต่เสาก่อนนี่จะงามเลยครับพี่น้อง แต่เสาก่อนที่เพิ่นไถขึ้นมาใหม่ๆครับ หรือว่ามาก่อนที่เพิ่นยังทันได้ไถนี่เฮามาขวดเอานี่จะงามกว่าครับพี่น้อง นะครับถ้าเพิ่นไถขึ้นมาแล้วถึกแดดถึกหยังหรือว่าถึกใบ พันไถเพิ่นแหน่เนี่ยครับพี่น้องมันก็จะเสียหายแบบนี้ครับ ผลผลิตแต่บ้านเพิ่นนี่ทิ้งหลายครับของบ้านเพิ่นบ่คือบ้านเฮาครับเก็บของครับ ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ ว่าผมว่านี่เก็บเอาบ่เหลือแล้วครับพี่น้องเก็บขายเบิดหัวน้อยหัวใหญ่ ของเพิ่นนี่หอมหลุดเกรด หอมหลุดเกรดหรือว่าคัดไส้แน่บ่งามหน่อยนึงเพิ่นก็จะบ่เอาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นขายตามแบบว่ามาตรฐานตามราคาเพิ่นเลยนะครับพี่น้อง ถ้าบ่ได้เกรดบ่ได้มาตรฐานเพิ่นก็บ่เอาครับคือทิ้งอย่างเดียว ครับ บ่ผ่านเนาะคันแบบนี้เนาะ เฮาก็จะเอาไปนี่ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะได้ปาดออกแต่ก็กินได้พี่น้องเครื่องหัวเนี่ย กินได้อยู่ ครับแต่ว่าก็ถือว่า ดีกว่าบ่มีกินพี่น้อง ดีกว่าซื้อกินครับ บ่เป็นหยังครับเอาไปก่อน ครับเบิ่งใต้ดินนี่ คือกันเบิดพี่น้อง ผมว่าเพิ่นน่าจะลวก แดดเผาหรือว่าหอมเพิ่นจะบ่งามแต่ที่แรกแล้วเพิ่นก็เลยโละทิ้งเลยครับพี่น้อง เลยโละทิ้งเลยบ่เอาเลยหอมเพิ่นบ่ได้เกรดบ่ได้มาตรฐานเพิ่น ลูกเล็กๆนี่เป็นไงนะหัวเล็กๆเนี่ย สวยไหม เห็นไหมหัวแบบเนี้ยเป็นยังไง โอ้
เหมือนกัน
มันจะลวกแดดมันจะสุกหมดอะเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องคือจังวันมันต้มเอาครับพี่น้องวันเขาไปเผาหอม เป็นคือหอมเผานี่แหละครับพี่น้อง อากาศมันร้อนแห้งครับ เอาเลือกเอาพอได้กิน แค่นี้ก็ได้กินหลายวันอยู่เนี่ย
ครับ
เอาดูเอาเผื่อได้สักครั้งหนึ่ง นะครับพี่น้องทิมหลายนะครับพี่น้องว่ามันหน่อยๆนะ นี่ครับ ทิ้งเต็มเลย คัดเอาแต่หัวสวยๆ ไม่สวยเราก็ไม่เอา ครับมากับเบาดีพี่น้อง วันหยุดพอดีตื่นเช้าหน่อย นี่ครับพี่น้อง หาอยู่หากินวันหยุด หลายแล้วครับพี่น้องเบิ้งบรรยากาศครับสำหรับไร่นี้ หอมไร่นี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ผมว่าน่าจะประมาณ20ไร่ได้ครับ หรือว่าอาจจะหลายก็หันก็ได้ครับเพราะว่ามัน เบิ่งยากครับบ้านเพิ่นมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆพี่น้องครับ หลังจากที่ว่าเพิ่นบ่เอาแล้วเพิ่นก็จะไถทิ้งแบบนี้พี่น้องปรับ คือว่าปรับดินนะครับ เตรียมดินที่ว่าจะปลูกอย่างอื่นต่อครับพี่น้องครับ แม่นเบิดเลยครับพี่น้องนี่สวนหอมนี่ไปฮอดสวนบักม่วงมันครับพี่น้องเขียวๆครับจะเป็นสวนหอมเบิดเลยครับทางนี้ ครับบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง ก็ประมาณ2 โมงกว่า เราไปดูตรงนั้นไหม บอดี ร่องนั้นก็เยอะอยู่นะไปดูร่องนั้นเนาะไป ไปดูร่องนั้นสักหน่อยนึงเผื่อพอได้เอาพอได้กินก็พอคัดเอาสวยๆครับพี่น้องร่องนั้นก็หลายครับพี่น้องแหนมไปขาวเลยครับขาวเต็มเลย นี่ครับบรรยากาศ ที่ไร่หัวหอมก็ถือว่ากว้างครับพี่น้องสำหรับไร่นี้ครับ ก็ทิ้งหลายครับพี่น้อง เพิ่นทิ้งหลายเลยครับนี่ นี่ครับ ไร่หัวหอม นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำบ่าวดีครับพี่น้องว่าจะพอได้บ่ ไปเลือกเบิ่งอยู่ร่องนั้นครับพี่น้อง ไปเลือกเบิ่งอยู่ร่องนั้นว่าจะพอได้บ่ เอาพอได้กินก่อนครับพี่น้อง บ่เอาหลายครับมื้อนี้ อ้าว เหมือนกันอีกแล้วครับ เหมือนกันใช่ไหมบ่าวดี
ใช่ครับ เหมือนกัน
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่ง ขี่รถมาเบิ่งฝั่งนี้ก็เป็นคือกันเบิดครับพี่น้อง นี่ครับ เมื่อกี้ได้เกือบเต็มคุพี่น้อง ก็เลยพอกันว่ามาเบิ่งทางนี้ก่อน เผื่อมันงามกว่านะ นี่ครับ สรุปแล้วก็บ่ได้คือเก่าเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาคัดเอาคือเก่า แต่เสียดายหลายเนาะ สรุปแล้วพี่น้อง ไปหม่องใดก็คือกันเบิดครับพี่น้อง ลองที่แรกไปเอาอยู่พุ้นครับ บัดนี้ก็เลยลองพาบ่าวดีมาทางนี้เบิ่งพี่น้องว่ามันจะพอได้บ่ บ่ได้พี่น้อง คือกันเบิดครับ ลวกแดด ลวกแดดหรือว่าเป็นหอมตกเกรด แต่ว่ามันจะบ่งามเลยครับ สำหรับไร่นี้ครับพี่น้อง บ่งามเลย ก็คือเอาบ่ได้ครับพี่น้อง บ่งาม นี่ครับ เอาไปก็ได้ทิ้งครับพี่น้อง นี่ครับ มันจะลวกคือจั่งเฮา คือจั่งหอมเฮาไปต้มนะครับพี่น้อง ไปต้มหรือว่าเอาไปเผาไฟนะครับ ประมาณนี้เลยครับ บ่งาม แต่ว่าหัวก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นี่หัวใหญ่ๆก็มีครับ นี่ครับ หัวใหญ่ ก็สรุปแล้วบ่ได้พี่น้อง ก็จะเลือกเอาแบบนี้แหละครับนี่ เลือกเอาหัวที่ว่าพอได้นี่ครับพี่น้องนี่ หัวที่ว่าเพิ่นยังบ่เสียหลายนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เอาหัวที่ว่าขาวๆอยู่ นี่ครับ หัวขาวๆแข็งๆแบบนี้ก็จะบ่เสียหายหลาย เฮาก็ปาดทิ้งหน่อยนึงพี่น้อง ทางนี้ก็ถือว่ากินได้ ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง ก็จะเอาส่ำนี้ครับ เอาพอได้กินครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง บ่ได้หลาย ก็จะพาบ่าวดีกลับแล้วครับพี่น้อง มันบ่ได้หลาย เดี๋ยวรอมีเวลาค่อยจะไปเอาอีกไร่ใหม่ครับพี่น้อง ไร่ใหม่ที่ว่างามๆก็แบบนี้แหละครับพี่น้อง การหาอยู่หากินก็ของฟรีครับพี่น้อง บ่ได้ซื้อก็จะมีแบบว่างามแหน่บ่งามแหน่ พอกินได้เฮาก็เอานะครับพี่น้อง กินบ่ได้ก็ทิ้งก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องๆครับ